ฟ้าวคักฟ้าวแน่พิธีกรงานนี่
อ้าว
สาวกระโปรงเฮียน
ก็มาเตรียมงานนั่นตัว
มันฝ่ามากินเบียร์วะเนาะ
งานไล่จิตภักดีเนี่ย เวลาไลฟ์สดเนี่ย เราต้องทำงานให้หนักกว่าคุณไล่จิตภักดี เพราะว่าเราเป็น CEO แล้ว เราต้องนอนตีเหล่นซื้อ
เออ
ว่าแล้ว ดีดีดิด
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปกิน เดี๋ยวมื้อนี้มันมีโอ๊ย
ไม่ว่ากูไปกินยัง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไฮโซสุดในหมู่บ้านแล้ว
เออ บรรยากาศไปแต่กินเบียร์ด้วยเหรอมื้อนี้
แมนแมน
เอาถอยมาก่อนรถสิต่ำ
เอาไปค่ะพี่น้องเมืองทางหุ่นฝนตกจื่นแจ้แห้ง อันนี้คือเราเอาไว้ให้ dealer น่ะมากวาดเอง กลัวเขาไม่มีกิจกรรมทำ
อย่าลืมนะคะ ติดตามไลฟ์สดของ
ไลฟ์สด
จิตภักดีไออย่างก่อน จิตภักดี
สกินแคร์
จิตภักดี sunscreen นะคะ
เพราะว่าเขาจะมีเดินแฟชั่นโชว์น้ำเด้อเจะเตรียมสูตรมาไป
แมน เว้ยเรียบร้อย มึงมีไปกูได้ยินคุยโทรศัพท์ว่านุชใส่ชุดเก่าได้ไหมมาซะ
ว้ายัง
มึงมีการเตรียมพร้อมยังแต่ว่ากูน่ะซื้อชุด3,000 บาทเอาขึ้นเบิง
อย่าไปบอกเขาไม่ล่ะ
ปูนาเอามาไหม
เอามาค่ะ
โอเค รอดูกูได้เลย แอปทักษะออนก็แอปทักษะออนเถอะ
เขิน สวยจังเลยขอเบอร์หน่อย
เขินไหมขี้เขิน ถ้าเจอนางยูซื้อมุ้ยเมื่อไหร่ทักก็สิแบบ
ปักจูเว้ย
คำผู้ชายเขามาทัก
เมอเมอเมอปากจูแล้วก็เมอสาวฮอน
ผู้ชายเขามาทัก
เอา
นี่ว่านี่เข้า
แต่นี่เข้ากว่า
นี่เข้ากว่า
อุ้ย
และ
และ
และ นี่อีกบ่
หยุดดิแกหยุดดิ
อันนี้รู้ว่านุชจะมาร้านนี้หรือเปล่าเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวนี่จ้ากินเข้าไปจ้า ห่อนเนาะเป่ากันเนาะเนาะพี่น้องเนาะ
ฮอน
เป็นจังไดอีสานบ้านเฮา
แบบ แล้วก็พักเนาะพี่น้องเนาะเป็นคือเก่าเนาะ
ความสุขมันกับมีสนิทละค่ะบ้านเฮาพี่น้อง
พี่น้องเนาะ
เอากินทอน
เอาแค่นี้แหละที่เดินมากูตัดออกหมดเลย เอากินเนาะพี่น้องตบหัวฉันเนี่ย
สดน้ำกันนะ สดน้ำกันนะ เอาใจด้วยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยครับบ่
ครับ
ครับครับพี่น้องครับไป
ชอบแบบ
หนีแม่
บัดนี้เป็นรีวิวแบบนุชไล่จิตภักดี
อืม
มันสีหนังสิล่ะ
อืม อืม
แซ่บน้อง
อร่อยมากพี่น้อง
มึงยังพี่น้องอยู่พี่น้องมึงเยอะอย่างวะ แบบอุ้มปันสุก โอ้ย ดี ได้
พี่น้อง
กูมาสู้ว่ามีพี่น้อง กูลูกคนเดียว
แต่กูเป็นได้แค่พี่น้องไง
เอา